มาต่อเส้ยละบาดนี่เ๋ามาต่อเส้น่ะออกไปขึ้นไปน้ำบนไปแล้วก็จะไปข้างนอกต่อไปจักนี่บอสิเราจะรอเพื่อนไหวบา่โอ้นามาติดสัตว์เขื่อนเห็นบ่โอ้ไปจอบเพียรน้อยเราจะไปพุ่นอีกบ่กินได้เข้าอะไรกินได้ ไปใช่นไปไปใช้น่ะมันมีบนกินบ่อจะไปพุ่นน่ะอ๋จะจะไปกินข้าวใช้สาวบันล็อกข้างในน้ำปกเฮือนเล่น็อกเข้าวน้าไปล็อกเมยด้ไม่ิงนั่งจำไปจลยไปกินข้าวอยู่ใช้เออไปเลยคือบวกินข้าวกินน้ำก้อนจะไปแต่เศ้าพุ่นบ่นน่พอเห็นตัวจริงได้ก็ โ B, <S <S บโบก้าเบบ่าโบคนคือเมื่อก oh, right. so uh, ah, so okay. ah, no. ่อนปคนไดพี่รองเหยียโนะมีแต่ว่าเบิองเมืองไปแบบนี้ก็ได้เนาะรู้สึกว่าโบโบคือเก่าด้วยพี่น้องเดินเนาะจากที่สัมผัสได้นี่คือโบโบคือเก่าเนาะเมื่อก่อนอะมาคนหนึ่งคนเดียวนี่ก็ถือว่าโบโบคอยมีความรู้สึกแบบแบบนี้ปคนไดเนาะแต่ว่าคือเดี๋ยวนี้นะคือเขา มีความรู้สึกวา่าเราเปลี่ยนไปลายที่อาจจะกินแต่กาแฟรดกินลายกินยังโดห่วยร้อน <c oughs> ร้อนมันร้อนกาแฟก็มีได้บังเื่อ นี่นะจอยพอมเขาน้ำชัมปาโบกินเนาะมือเราหกชองเทเจ้าเข้าไปแล้วบกเห็นยังเนาะโบกินมือเข่าก็บโเห็นนั่นว่างเปล่าดิเป็นว่างเปล่าตอนนี้ดังที่คือทางชาวบ้านเนาะเข้าไปผสมป่าซ่าเอ่อเป็นหันเป็นหนีเนาะเอาหันเอาหนีมีแต่ของจากป่าซามาเลยอยู่ในของใสพิ่นเนาะเอาของป่าซา เอาแนวเพิ่นหามเพิ่นห่วงเพิ่นหามเพิ่นห่วงแต่เฮายังบ่กล้าไปเอาเด้เนาะนี่บยเพราะเว่นเราวันเห็นนั้นกระดูกกระดูกอันบ่อนเราไว้ในถ้วยกระดูกยังนี่เราย่านเหือนได้เนาะย่านได้เราก็ไันเพราะว่าแต่ลาแล้วเนาก็ยังย่ัดว่าป้าไปเห็นแบบนี้ยันแล้วเ้าบ่ตะกี้เ้าก็เยว่ากับเราอยู่ถามเราอยู่ กินข้าวกันยังจังแตนทบัดราคาเราเป็นปมนีโบก้าได้คอยนะย่าโบกา้าเขาสิคเอาไปถามเนาะอ๋อที่มียังแบบว่าเขาเห็ดยังแบบอะไรแกงน้ำไม้มากยังแจกแบ่งไปให้แล้วเดี๋ยวนี้ทันทีแบ่งไปให้กับบบก้าได้ยา่าย่านคือกัน,นะนเนาะเกิดเราเกิดเราวันขังขึ้นมาเนาะจ <laughs> ะหายแลยนะ้วเนาะแมนเมนเมนจะบึ้งกันเน๊ะมันอะว่ง พูอยู่ใกล้แม่ระว,วังเอววาองเาต่ตอนเว้นนี่คอยตามที่ว่านั่นน,น,นี่ถ้าฟังเลยคนเ้านี่บางทีเราจะอาจจะบอกเขามาตอนเว้นเรา่านว่ามีคนมาหาเนาะเราคิดว่ามียูทูบเบอร์มาอย่างเขามาถ่ายเราที่บอกว่าเราสังเกตแต่ว่านี่พ่อน้าคอยว่าเราแบบสังเกตบา่าวแสนว่าห้องเห็นเราลงมาพีเราต้องแบบว่าของว่าใทขคอยอยู่ใกล้เราต้องหยู่แล้วว่าใครคอยสีเราให้เจ้าฟั้ง แล้วหูไปแล้วก็ขึดย่านในกระโตเราแทแล้วเราย่านเลยร่านย่านมาก่อนเลยเนาะแบบเราหลอนในกระโตเรามาก่อนเลยเราก็ย่านไปเบิ้ลอะไรแบบนี้เออมีแต่ให้นะำมาระวังนะจุ๊บเจ้าก็จักหน่อยว่าเราไปชวนชูอ่าเราเซนมาวยังฟังโดูเราคิดไปเนาะเป็นน้ำเจ้านี่แหละเต้นอ่าเป็นน้ำเจ้านี่แหละที่ว่าโออยยววนี่ตาดิ ตบรรเทามันเบิ่งเล้วคือว่าบุ๊บปากบอกว่าคือว่าอยู่ื่อๆอยู่ดังเกล้าถามว่านี่มาเชนเขามาถามกันแล้วก็บปุ๊บปากบอกว่าเราก็เห็นเฉยอยู่เราถามความตอบความแต่ว่อวานความตอบความเนาะเราถามว่านี่เราผัดตางพี่แบบผิดสังเกตเนาะเราก็ถ่ายคลิปหน่อยหนึ่งแล้วก็ออกมาหน่อยหยาดดิมาเซ่นจุดหยานเนาะจะเข้าไหนเนาะหยาน เราคือก็ในช่วงช่วงวางคุณหงุงหง่านนะเนาะยังว่ามีสินมีหนังมีเออหน่าสีมีสีมีวันแนนะช่วงนั้นเนี่ยถือคือในนั้ตัวเราตุ้ยเ้าขาวขึ้นมาในช่วงนั้นวันนี้ช่วงทีทีเจ้าแบบบาบ่าออกไปออกไปนี่๋ยบเริ่มห่างเนาะเริ่มห่างเริ่มห่างเราอีกเนาะบางห่านนะคือคือเนี่ยเพราะว่าตอนคุณหงน้ำมันยังคือว่ามีสีมีวันขึ้นมาเลย มามาตอนเช้าก็คือว่าเห็นนะนูกโดดนะน่ะแบบบ่ได้อันบน่ได้นอนนี่ยังมาช่วงหนึ่งบ่เอ็นมาแน่ว่าปุกบลุกบ่กกยังยันเป็นค่าช่วงนั้นและเอาเอ็นมาเราบ่คอยถุกเลยบักล่างพูแล้วนนั้นแท้แล,ลแ,ลลลแล้วเห็นหลุดเบาแสนจอดแล้วเมินเราลุกลุ่มแล้วเห็นเบาแสนโอ้บ่จิตมากกว่บ่ได้นั่นเลยบ่ได้น่้วก็เจ้ามาบ่ทีมงานเจ้ามาเห็นบ่เขาว่าหนึ่งเบาจิตสองมา้าบุญ แล้วสิลุกโลดก็บ่ได้นั่นเด้มาเออเฮ็ดเวียกยังไอ้สิงมื้อวานนี้ว่าซั่นจุดนักมนบ่แซนเราได้ยินเสียงแล้วเอาโลดแล้วลุกขึ้นมาถ่าโลดบ่แซนเฮ็ดยังไอ้สิงมื้อนี้ก็เออยังนี้เด้อปๆไปุกแล้ว่นี้แหละอ่าแล้วก็บ่ได้ว่าอึ้งพบัไดเด้เว่ากันดูกันื่นแล้วน็ยังว่าเอ้าบันี้มันมาิดังเกตนที่นี่คือคือคือเป็ไแท้ว่าันนะ อือว่ายังดีๆอยู่อ่างนั้นนะดีอุ่าดีใจน้ำเล้าเนาะมันได้มาห่อสชมนี่แล้วมาได้ห่อสชมนี่แล้วก็เลยโอ๊ยนไครก็ดีใจไทยบ้านกะว่าโอ้ยเป็นบุญเพลินนอกว่ามีคนเข้ามาช่วยเนาะเนะแล้วพยว่ามาเป็นนี่ไทยบ้านกเว่าแล้วบันอกมก็เข้าก็เตือน เล่าอยู่ได้ว่าแค่เฮาก็เตือนคือการพันิ่นเข่ามาชอยไปนี่แนละ้วเฮ็ดโตมันดีเด้อสิงอืเข่ามาชอยเลยคาดตะกี้นะ่ะบ่ให้มึงคึดนใจว่ายามที่ว่าบ่มีบ่มีเนาะได้นะไปคุยขยะกินขณะนั้นพุ่นเด้เนาะแนวความได้ที่เพิ่นเอาให้นะ่ะให้หักให้แพงไว้ไหหักซาไว้บอกนะฟัวก่อยก็ะชึกแต่บอก,บอก ที่เพิ่นช่วยนี่ไ่ได้ว่าช่วยอย่างไรช่วยยางให้ชีวิตดีขึ้นเด้อ่าประมาณชีหามือนี่ยยาเห็นเราขี่รถถีอยูทางข้าถ่ามเราเดี๋ยวบอน้ำปกติเลยแม่นวะประมาณชีหามือเห็นเราขี่รีบอยทางเราอะไปยังว่ชิงมาคันข่ายเนี่ยเรากติอน้ปกติอยู่เปส่เิเนานนีเนาะ เมื่อเรไปเห็ดเวียกบ่อหรือไปจังไรนี่ฮะนี่กัคันเจ้าอันน่ะหักเพิ่นก็ให้เข่าอยู่ในงานก็เข่าไปแล้วจะเข่าไปหันเนี่ยก็ะทาเพิ่นผูกคอนี่แหลยอ่าจะเข่าเป็นเห็ดเวียกอยู่หันกามีว่าแต่เรานั่นเนาะเมื่อที่เราออกไปเห็ดเวียกเห็ดงานได้เสีเนาะเมื่อเมื่าเมื่อเช้านี้อันดอกเนาะเดือนเนาะเห็นไปเบิ่งเมื่อเช้านี้ดอกบานนี้เนี่ยเดือนมัน คำว่าเงินไข่ก็แสดงว่าเราม่ายุแสดงว่าอยู่ใกล้ๆนี่มิตบอลเดียวแล้วเราอยู่ในนี้เราไปเห็นงานกับอยู่ในหันคำว่าอยู่ในหันก็แสดงว่าเรายันแบบทีมงานจะมาหาแบบเบาแซนมาหาหรือที่เจ้ามาหาเราอาจจะเชืว่าเขาเปล่เอเบลี่อยอะนิดนึงจังเนาะไมใช่เดียวคือว่าเดียวจะไปเบิ่งเพื่อนเพิ่นเนาะ เลยสิไป๊ะขวดบึงอยู uh, ่เฮนอยู T ่ซานเพิ่นอ่าว่าเป็นี่ยไหพี่น้องเอหยเนาะเป็นคือยังเห็นเห็นบดมีบดได้ยังยังครบนะบดได้มียังยังบดได้มีอย่างนั่นหรอกบดอะไรไมีแต่ว่าโรกโชก็อยู่ในบดอยู่นอกนะอยู่นอกอ๋อนั่นน่ะเลยนี่เอาจารย์มันเนาะอาจารย์มันก็อยู่นอกอยู่แล้วเนาะเอออยู่ในอะไรแต่โตไต่ไต่มันน่ะอยู่นอกทางขึ้นนั่นเ่ยเกิอยู่ในก็มีทางห่างไป อยู่ในกัมีว่าตัวหนึงตัวนึงอยู่วังงานแท่งตัวนึงอยู่วังบาลานฮันตัวนึงอยู่ทางขึ้นฮันว่าเธอหนี้นะตัวนั่นกับคนหลักแหละเนาะตะกี้ผูเนาะตั้งแต่อยู่บนเก่าพุ่นตัวนแต่มาอยู่นี่เป็นสองงานเบาว่าแสนแมนแมนไหมแมนสองง้นของดีเลยเออเนาะว่สิงเอ้ยเนาะเนี่ยเราอาจจะไปโรงงานคืออะไรเพื่อนบ่าวอีกเนีะ ไปอย yup. er er. ู่โรงงานนะเพราะว่าตะเก้าเอาคนเห็ดก so ็พอได้แลกกินข <sound> <iesta> <pper hand> ้าวกินน้ำพอได้ได้ข้าวได้นน้ำในรากแล้วเห็ดอยู่หันในโรงงานยังอ่ะโอ้ยคขับคนโรงงานนั้นไม่อัดอยู่ในหันน่ะมันไม่อัดแม่แต่วัานี้เดี๋ยวนี้นะขับคนบริเวณแล้วเนาะพอมีแต่ว่าคันว่าไปแลเพิ่นกนยก่คิดอีตนแบบแท้เจ้าขีดอีตนสงสารว่าบ่มีบ่อนเห็ดบ่อนหาอะไรก็เลยว่า เห็ดให้เพิ่นสูบน้ำให้หรือว่าปัดอันบ่นอันพึ่นพึ่นนอนแหละบ่นพึ่นนอนเพิ่นอันอยู่ในโรงงานแลยต้องในปัดขมือแหละปัดกวดเบิดโรงงานนั่นแหละต้องลาให้เถอะกาแฟนมทงนึงเถอะกาแฟีองใครกลัวเนาะใครกลัวบ่มีบนไปแต่ก็เอาเงินไปซื้อสาวพันแล้วก็บหอยลายแล้วก็บ่มีเนาะแล้วก็บมะข้าโรงงานให้เขาออืเนาะ ไปเดียวแล้ไปจ๊กฉันเนาะบังกอนดูพี่น้องเลยเนาะจะพาไาเด้อไปเบิ้งไปเลยเลยเดี๋ยวจะไปเบิ่งเราความุกขอบใจหลายๆเลยเลยโอ้ยพี่น้องเลยเนาะเบิ่งดูอ่าเป็นบ้านบางป่าบ้านบางป่าไอ้โบอันนั้นแหละพี่น้องเลยมแต่ว่าเนี่ยนี่ค่ะนี่ปะกาศนะครับจะมาเบิ่งอีกมือหนะประมาณไปคอร์ลำอันนี้มีแต่ว่ายาเผา บอกอยู่เพราะว่าเร,รื่องสิ่ง้องเรื่องเนาะบางทีบางทีบอสเสียนผลมาเมื่อวานนี่เนภาะผลว่าผลจาบางทีเราอาจจะทิ้งไปทีป่วิหงานได้ไปจักบันสวัสดีนะวกงลาเด้อบ๊ายบายเน,ยน<ด>ยาะเฮ้ยมาคนกันมาได้ไปจักมาได้บ่พี่เสียงเบิ่อมวลำบาดนี่ขอบตาบ่

าออมาเดีสักเื่องบ่เลยเฮ้ยเรายังเมื่อยอยู่แล้วยเมื่อยอยู่ยังเมื่อยอยู่ไดเนม่ยคอยเพื่อนยิ่งเปิดมาล่ำสใช่มขึ้นจนะเปิดบ่เปิดให้แล้วไเปิดห้แล้วมาเปิดปั๊บมาปุ๊บหเออ โค้งไปห่วยกลาขึ้นไปน้ำบนแล้วจะไปข้างนอกต่อไปจักษบนโบสถสิราเคื่อนไหวา่ะอ๋อนมาแต่สักเคืองเห็นบ่ กระจายมากันมากันนามาแต่ชื่อนุ่มเหมือนแล้วมีนุ่มเหรอบอกนุมน่มมันเกา่าบาอกเอ่อวิชาทางนี่นะพี่น้องนี่เนาะอ่าวันนี้ได้จะไปทางอื่นต่อไปจังจะไปทางอื่นต่อว่าป่ะสิ ไปใช่ไปมใช่ใช่จไปใช่ใช่จไปเฮียมานั่งคุยกันก่อนนี่คุยกันก่อนเฮียมานั่งโฮมพี่ก่อนก็ได้เฮียมานั่งโฮมพี่ผ้าผ้าหรือเปล่ามีเรียกเนาะแล้วมาจะมาจะซักเครื่องบ่างจะมาจะใช้กินนีิอ๋อไปเจาะสิวน้อยเดี๋ยวจะไปพุ่นดิบวะกินได้ข้าวนะกินได้ไปสั่น ไปใช้นะ่ะมันมีบนกินบอ่อจะไปพุ่นนะ่ะอ้าเจ้าจะไปกินข้าวใช้ชาบ้นไม่ิเขานั่งจำไปเไปจ้จะไปกินข้าวอยู่ใ้อ,อ่ไปลเลยเลยกินข้าวก้อนก็ได้คือบวกินข้าวกินน้ำก้อน,นจะไปแต่เศร้าพนบ่อนิเออ เอาไอ้ cứ เมื่อคั่นก่อนว่า này ลำคือบ่เก็บไว้ทางไหนสิให้สิงคือบ่เก็บ à, này khôn lạc đấy mới khôn lạc quá cho ừm อันนี้เนาะบ้านนี้เนเออมาด้กินข่าบ่ไาา้นนกินข่าก่นกินข่ากิน,น้ำเนี่ยกินเต้กาแฟอะไรเลยไปเลยาชิไปไปลลมนะฮะเราชิลมล,นะชลมเนี่ยนี่

นี่ก็ว่ายังต่ำพอได้บ่ตาเอ้ยเออึ้งสา้จัเนาะผมนีผมนีบ่บ่กล้าี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่กล้าบ่กล้าที่จะอ่าเข้ามาใกล้เราใจเด้อเนาะ่ย่างมา เพราะว่าเขาเขาเบึ <à> ่งเบึงสายตาแล้วบุกขึ้นเขาเนา่สายตาเราเป็นติยานได้พี่หนังอะไรแบบนี้ติยานแล้วสายตาแลราหมู่เลยเดี๋ยวนี้เราสายตาแบบขึงๆก็ได้พี่หนังเะยเนาะ บุก oh ้าเสียงเริ <ator> ่มมาคนนึงคนเดียวบอบเดียวเดี๋เขาก็บจาดอกว่าเป็นได้จะพบเสนน่าจงยานนะพบลงุวานบอเสน่าะมาถามไทยบบหึงเนาะอืมเขาจากที่เขาบราการมกับทา่าทางแล้วกบโ้ตรเนาะเี่ยบนี่ยงเก่าอ่าว่าน้องในไ นี่แต่ว่าเบิ่งไปล้สาพี่น้องเลยเนาะในเรื่องของทางไอซิงเด้อพี่น้องเด้อเนาะอันนี้กับกับขอตัวขอไปเอฟซีแล้วกับภรรคผู้ใหญ่เป็นนั้นเมื่อวันนี้ก็ับมาได้มาพอเราแล้วเนาะที่เด็กก็ตามหาเนาะตามหาเพิ่นพอเห็นตัวจริงเด้่กับบอบอกก่าแบบว่าบอกเพิ่นคือเมื่อก่อนปคนใดพี่น้องเลยเนาะ มีแต่ว่าเบิงเบืองไปบบดนี้ก็ได้นาะรู้สึกว่าโบโบคือเก่าเราเี่ยนไปตงเด้อจากที่สัมผัสได้นี่คือโบโบคือเก่าเนาะเมื่อก่อนนะมาคนหนึ่งคนเดียวนี่ก็ถือว่าโบโบคอยมีความรู้สึกแบบแบบนี้ปันไดเนาะแต่ว่าคือเดี๋ยวนี้นะคือเรามีความรู้สึกว่าเราเปลี่ยนไปลายไป้องเี้เนาะ ก็เปลี่ยนไปลายไม่แต่ว่าอ่าจงไรก็ตามเตเนาะอ่าพิจารณาเบิ่งไปน้ำกันพี่น้องเอ้มันสิเป็นอย่งไรก็ได้คือเดี๋ยวนี้เนี่ยเรามาปุ๊บเนี่ยเีมงานมาเต็มอยู่นี่ปกติเนี่ยเราเราสีนังว่าเรานังเอ็นน้ำเนาะเดี๋ยวนี้ใส่แต่เราแบบว่าโบโบเอาไปได้นะพี่น้องเอ้เรามีได้ไปอย่างเดียวเนาะคือทางเท้าเองนี่กแบบโบโบก้าคือกันเนาะ เบกาเกศจันพี่น้องนีสิเบิ่งเบิ่งไปนํากันเด้อพี่น้องเด้อเนาะหาติดตามรับชมเบิ่งอ่าในเรื่องของทางอันน่ะไอ้สิจบแบบดเนาะอ่าสิได้เนาะมันเป็นเด้ซะเนาะทางอันน่ะสร้างเพิ่นก็ยัง นว่าอยู่เนาะว่าเมื่อก่อนแล้วก็บรเป็นในนี้นะพี่น้องเลยเนาะวันนี้มันเป็นเพราะว่าคือในเรื่องของทางบอสิงดีกี้กับคนเป็นคนเบื่อๆวิเบี้ยลเนาะช่างเพคนก็ยังว่าโอ้เนาะหามาอยู่ใกล้อยู่สักกันพี่ๆงานเฉยกันเนาะคือสิรีแต่ทำบริปินเดิมนี้เนาะโอ้บอบอได้พี่น้องเลยเนาะหามาคนก็คือชิบอยากให้มาอยู่ใกล้เพื่อนก็อุตส่าห์ เด้งปั่นยากให้มาอยู่ที่ท่านเป็นของตัวเองเนาะมันก็เลยเป็นแน่นี้พี่น้องเลยเนาะไม่อยากให้มันเป็นเด้อพี่น้องเด้อเนาะมันันเป็นไปแล้วโอเคยังไงก็ติดตามรับชมเบ่งไปน้ำกัน,น,นเฮ่ยเฮือนเรามาแล้วก็ลอกเราได้หนิเนาะพี่น้องเลยลอกไว้ทันทีเลยเฮือนเราเห็นบ่ลอกทันทีเลย <laughs> ừ. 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 <laughs> việc đuồn việc đuồn thì là người bưng đúng còn còn siwa đi đi mà chị xin mà bưng bưng này con à, à. này chỗ này cả phụ đắc phụ nhai phân hiện hay thì là người nó buồn buồn cua nó à thì ok yêu à khác yêu กุ้งฟังแล้วพี่อององเปยห้องน้ำห้องในนี่คือหอ้องน้ำห้องในแล้วพี่งองเดยเนาะสวยมันก็ธรรมดาเนาะพราฟกุญแเพนิตแห่งก็เ่ายั้นแลายังห่วงคองเนาะมีหอดต้นมองมองมองักม่วงพีงอ ไปสั่นเนาะสำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อพี่เจรนาเบิ่งไปรำกันขอให้เอฟซีทุกคนอยู่ดีไม่แห้งขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ